สุสุขภังสุสโกนามกลิงคลัตเทวะดังนี้เป็นเขาโพสาทโววานโดลาสัพปุริสะทั้งหลาย นอราชนหญิงชายปวงใด มานั่งฟังเทศพระเวทมือนี้ไปนั่งเหงานอนเพิ่นว่าตายไปที่ไปเป็นนกเขา
ทำนองนี้หาฟังบ่ได้อีกแล้วแม่ใหญ่
โอสาธโววานโดลาสัพปุริสะทั้งหลาย นอ ราชนหญิงชายปวงใด มานั่งฟังเทศพระเวทมือนี้โศกันตายไปสิไปเป็นนกยาง โอสาธโว วานโดลาสัพปุริสะทั้งหลาย นอราชนหญิงชายปวงใด ท่านไม่ไงไหลมานั่งฟังเทศพระเวทแล้วเกี่ยวมาตายไปสิไปเป็นลุงสีน้อย โอสาธรรมโมวานโดลาสัพปุริสะทั้งหลาย ท่านแม่นพระองค์ใดมาเทศพระเวทมื้อนี้ ท่านแม่นซุ่มอยู่ตึงหานเกี่ยวมากก็ได้เหงานอนก็ได้เฮ็ดเหียงก็ได้ท่านแม่นซุ่มนั่งอยู่หานกันตายแล้ว เป็นพระอินทร์
ได้เปรียบคักแน่แม่ใหญ่
เอ้ยนั่นนอ
เล่นโทรศัพท์ก็ได้เป็นพระอินทร์เนาะ
เอาผู้ใดมันสิบ่คัดน้ำใส่หน้าเจ้าของ
โอ้ก็คัดคะแนนโพดได้เป็นพระอินทร์พุ่นแม่ใหญ่
อันวาดนี่เอิ้นว่าวาดเดินหนังสือเขา
เดินหนังสือเก่า
ตายก็สิเบิดแล้วล่ะซุ่มเดินเนี่ยเนี่ย
บ่ได้ฟังอีกแล้วคณะใดเพิ่นก็บ่ว่าดอกทำนองเจ้าเว้าเนี่ย
อันเด็กน้อยสมัยใหม่มานี่ครับมันบ่ว่าครับมันว่ามันว่ายาก
เขาว่าบ่ได้เพราะว่าเขาบ่ได้เกิดโดนคือเจ้า
ก็บ่ว่าโดนล่ะ
ขั้นกับเขาสองคน
เขา เขาขี้ข้านว่าเขาขี้ข้านเลี้ยงมันนั่นได้ว่าบัดนี้ ท่านว่าบัดนี้แล้วก็ได้ ปรากฏว่าม่วนรอบ ก็ยังอมนั่นก็ได้นี่ก็
แล้วเบาใส่ไข่ไม่ไงหูโพด
ม่วนรอบ ท่านไปร้องสารพันมันของเธอละบัดนี้ ท่านให้ว่าอันนี้ข่อยบ่ฮู้ความว่าท่านว่าอันนี้ได้สู้ขวัญปานเจ้าหางหด
โอ้ติ
เนี่ย
เอาเจ้าก็ว่าสู่ขวัญเป็นติ
โอ๊ยยังสิว่าบ่เปลี่ยนตั้งแต่พ่อกับแม่
เอามื้อนี้ว่าม่วนสู่ฟังเด้อ
ตั้งแต่พ่อกับแม่อยู่เฮียนมาข่อยก็สู้ให้แม่
มันก็หนักอยู่เนาะวันนี้ อยู่เฮียนกันบ่เป็นผู้สู้
ยาก
บ้านดอนกูบ่มีดอกจังซั่น มีแต่แถวบ้านโนนทองล่ะพ่อใหญ่
แต่ตาสังอีเมียข่อยออกกำมันข่อยต้องผูกแขนแล้วไหม
ว่า
ออกกำข่อย
แถวบ้านโนนสะอาดแม่นเบิดติ
แม่นละ รอเรียพระบรมสะอาดตัว เอาบ่ไปฟังบัดเนี่ย
รอแหล่บ่ได้เด้พ่อใหญ่
ฟังกันหาเอาไหมลงทีเดียว
ที่ ลงก็ลงแต่ละจังน้อยก็ขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ
บัดนี้ บัดนี้นั่นเดินกระทาเรียบร้อยเสียได้ต่อยตามกันพันละนาชูชกอุปมาเป็นตัวจบประกอบมุมในเรื่อง เอาจังว่าในตอนนี้กาละในถึงเท่าอิตาพามลงมาเกิดตะเลิดถึงท่านเท่าไปขอน้อยลาตะเพนในหนังสือบอกแกงบักสู้ศพเป็นนางเกีย เมืองกะลิงเป็นวันเอาพักเสาตะพังเท่า คือว่าตั้งแต่เข้ามาถือขั้นในท้องเมียมาดาฝันประหลาดแท้ก็คือบ้านหมู่ฝูงเมียมันฝันว่าฝันว่ากินผักบุ้งเบิดแปดกับบุ้งหู กินปลาทูว่าเจ็ดสามลาบหัวเบิดเจ็ดถ้วย มีน้ำซ้ำยังไปตักเอาน้ำขี้ต้มขึ้นมาดื่มซี่กูถังอ้วนอ้วนบ่กินเสียงบ่ยังนะวันที่แก่เกิดนั้นมีร่างหลากหลายประการเกิดบันดาลสังหรณ์มืดมนบ่มีแก้ง แกเป็นคนตะแลงบ้านอันธพาลเปียบเหตุหัวเป็นยุงลูกขี้หายไก่เจ้าระกวดเบา หรือขาและแขนกะปวดเป่า นาขี้เดียดเลือกันดักกุยพ่อบ้านคงคุ้ยเรากินเหม็นคือแห้งเนื้อเหม็นแห้งของเขาเหม็นหลายเหม็นขี้เตาเขาทนักอดคนนปานยุงมากวนร้อย
มันจะเป็นเว้าไปแต่ขี้เดียดเนาะ <laughs> พามตัวนี้พ่อใหญ่
เออเขาใส่เสื้อแต่น้อยนั่นเอิ้นว่าบักสู้ศพสู้ศพตกลงเป็นคนขอพ่อแม่ตายแต่ยังน้อย อาศัยลุงกระต่ายจ่อยอาศัยเอากระต่ายหาสร้างมาคุณขี้ขานอาศัยบ้านเพิ่นบ่คุณนะมาเลยเกิดว่าอุ่นบ่มีที่อาศัย ตกลงไปขอทานเที่ยวไปตามบ้าน เท่าบ่ขานพังเท่าเที่ยวไปจังว่าได้ก็ได้พังเท่ากับบ่ว่าละบ้านสอบบ้านตาบ้านสิทำลึงเท่ากึ่งซึ้งขอไปบ่ได้ขาด น้อยมันนานมันก็ขี่รถบัสไปหอดเมืองอุบลก็ไปขอรถยนต์บริษัทจนเที่ยงขอก็จนเสียงเสียงสาแล้วก็จังคืนน้อยมพรน้อยมเมียยังอีโตกีตื่นหอดตลาดเมืองพ้นเขามาพังคนจนท่านวีกับแวนไปหอดเมืองขอนแก่นก็ได้ซ้ำสลึงเทากึ่งซื้อของไปก็ได้ขาดน้อยมานานมันก็ขี่รถบ้านหอดสองสามหออิตาพังบ่ได้รอนั่งขออยู่ห้องเสียงแม่ค้าขายมัมอยู่ท้องสามหมอเขานั่นพันจบมาเบียนยังเมียนยัง
โอ้ยอย่ามาทางนี้เลยขี้เดีย
ผู้จังหนึ่งขับผ่าเปียนดังจะมาผู้จังหนึ่งขับผ่าเปียนปากบางคนกะหักเหม็นกินตาพังไปที่เมียนกะตับตาพังบ่เงินในจิตใจนั่งคืนตับเรื่องขอทานน้อยมานั้นมันก็ขี่รถบานมาหอดคอนสวรรค์ก็มาขอเอาของจนมาเจียงหอยหอยออกจากคอนสวรรค์อีตาพังมันก็ยังออกอยหอดบาดลาดใหญ่ละมาขอปีไก่น้ำพอแง่ยันเอา
นี่ <laughs> มาหอดบ้านนี่เลยแม่ กูจักคนพ่อใหญ่แอดบ้าน
อีตาพังมันย่างไปย่างมาออกจากบ้านลาดใหญ่เลี้ยวมาตั้งเจยภูมินี่ละหอดสี่แยกสุขนิรันดร์นั่นละแม่เอ๋ยหอดเขาไขโลงศพนั่นละบัดนี้มาแว่มาเข้ามาเนี่ยละแว่มาบ้านกุดปุ่มเนี่ยละวันนี้มาขอเข้าห้องน้ำน้ำหลวงพ่อใหญ่ให้พะนะบัดนี้แว่เข้ามาบ้านกุดปุ่มละบัดนี้บัดเห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้บัดย่างไปย่างมาเห็นเขาขายของอยู่นั่นไปขอกินน้ำเขาขอกินไปขอกินมาย่างความถนนความไปความมาบ่ระมัดระวังย่างกับหน้ากับหลังไปหารถแท็กซี่จนว่าตาเล่าที่ขวางเหียจะเหียซ้ายผู้จะนึกเขาปัดว่าพระเอ้ยมึงที่มาขอตายได้ยังอยู่นี่มึงละบ่หูที่บ่ละบานนอนกูมึงคือบ่ไปดูเพิ่นเป็นบุญพังเวียน ย่ามมือเว้นมีวัดพระนักเทศสามรูปสามองค์อิตภาพยืนองค์ขึ้นจะมาซองเมืองบัดนี้นั้นพระธรรมหอดแล้วที่ขอเลยจำต่อแม่ออกเอ้ยซอยแขนขออยู่นั่นมาขอแค่นี้เป็นยาม
โอ้ก็ขอหลายโพด
หลวงกำหลวงกำ